สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ตุ๊กกะแมวพาแซ่บแบบบ้านๆพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวง่ายๆกับเมนูต้มเล้งไก่แซ่บค่ะ วันนี้เมนูอร่อยๆเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูวัตถุดิบเครื่องปรุงและขั้นตอนการทำต้มเล้งไก่แซ่บแบบง่ายๆกันเลยค่ะ วัตถุดิบเราก็เตรียมไว้พร้อมที่จะทำเหมือนทุกครั้งค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้อันแรกก็คือเป็นน่องไก่ติดสะโพกนะคะ เราใช้อยู่2น่องนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ พร้อมที่จะทำเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของเครื่องต้มเล้งหรือว่าเครื่องสมุนไพรนะคะพี่ตุ๊กก็ใช้ข่าหั่นไว้เรียบร้อยค่ะ ตะไคร้ก็ตามชอบนะคะ กระเทียมจีนค่ะ ตามชอบพริกไทยเม็ดแล้วแต่เลยค่ะพี่ตุ๊กใช้พริกไทยดำนะคะ ในส่วนของคนอร์พี่ตุ๊กก็ใช้อยู่ที่2ก้อนค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใบผักชีฝรั่งหั่นซอยไว้ค่ะ อันนี้ตามชอบเหมือนกันค่ะ ใครที่ชอบผักเยอะๆเราก็ใส่เยอะๆได้พี่ตุ๊กชอบทานใบผักชีฝรั่งนะคะ ก็จะเน้นใส่เยอะนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนในความเผ็ดนะคะ ตามชอบค่ะ พี่ตุ๊กก็โขลกไว้เรียบร้อยค่ะ เครื่องปรุงถัดมาก็จะเป็นในส่วนของน้ำปลานะคะ น้ำปลาพี่ตุ๊กใช้อยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวพี่ตุ๊กใช้อยู่ที่3ลูกนะคะ เราจะบีบเอาแต่น้ำไว้เลยค่ะ ผงนัวหรือผงปรุงรสนะคะ พี่ตุ๊กก็ใช้อยู่ที่1ช้อนชาค่ะ ใครไม่ทานก็เปลี่ยนเป็นรสดีได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายพี่ตุ๊กจะตัดหวานเล็กน้อยนะคะ พี่ตุ๊กใช้ประมาณ1ช้อนชาค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ พี่ตุ๊กจะนำในส่วนของน่องไก่วางลงไปก่อนค่ะ จัดเรียงได้ที่แล้วเราก็จะนำในส่วนของสมุนไพรนะคะ ทุกคนใส่ลงไปหรือว่าเครื่องต้มเล้งของเราค่ะ ก็จะเป็นพวกข่านะคะ ตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็พวกซุปก้อนนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยซุปก้อนค่ะ ซุปก้อนจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ พี่ตุ๊กจะใส่ ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะเติมน้ำนะคะ ลงไปตามชอบเลยค่ะ พี่ตุ๊กจะต้ม ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่น้ำเยอะนิดนึงค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการตุ๋นไก่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่เขาจะสุกและเปื่อยนะคะ เราจะกลับไก่นะคะเพื่อนๆ จะให้เขาสุกอีกด้านหนึ่งทั่วถึงค่ะ หลังจากนั้นพี่ตุ๊กก็จะต้มไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เล้งไก่แซ่บเราก็สุกแล้วพี่ตุ๊กก็กลับมา อีกด้านหนึ่ง เราก็จะ เตรียมปิดแก๊สได้เลยค่ะ เล้งไก่แซ่บแบบง่ายๆของพี่ตุ๊กก็สุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักในส่วนของน่องไก่นะคะ ออกใส่ถ้วยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไม่ปรุงในกระทะนะคะ เราจะปรุงใน ถ้วยนะคะพี่ตุ๊กตักออกไปแค่1น่องนะคะ เพราะว่าถ้วยใส่ มันจะเล็กนิดนึงค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ หลังจากนั้นเราจะตักน้ำซุปออกนะคะ น้ำซุปก็แล้วแต่เรานะคะ นี่พี่ตุ๊กตักประมาณนี้ค่ะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ เราก็จะใส่พริกขี้หนูที่โขลกไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสหรือผงนัวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ พี่ตุ๊กจะแบ่งออกก่อนนะคะ เพราะว่าเล้งพี่ตุ๊กใส่เกลือไปนิดนึงแล้วค่ะ กลัวจะเค็มค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ แบ่งใส่ก่อนค่ะ ชิมรสชาติให้มีความเผ็ดเค็มเปรี้ยวนะคะ ทุกคน เล้งถึงจะอร่อย ตามด้วยใบผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ ให้เครื่องเขาละลาย พอเครื่องปรุงได้ที่แล้วก็ คนอีกรอบนึงค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเทนะคะ เล้งไก่แซ่บของพี่ตุ๊กก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยค่ะ น้ำซุปน้ำเข้มข้นอร่อยอร่อยค่ะ รสชาติจัดจ้านของพี่ตุ๊กก็เตรียมที่จะเทใส่ ถ้วยนะคะ ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะ มาเทใส่ถ้วยกันค่ะ เล้งไก่แซ่บของเราก็เทใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน สีสันน่าทานมากๆค่ะ พี่ตุ๊กก็จะเติมใบผักชีฝรั่งเข้าไปอีกนะคะ เยอะๆอร่อยค่ะ เรียบร้อยพร้อมทานค่ะ เมนูกับข้าวง่ายๆวันนี้ค่ะ เมนูนี้ใครทำก็อร่อยค่ะ เมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เมนูแซ่บๆค่ะ เมนูนี้จะทานเป็นกับแกล้มก็สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ทานกับน้ำเก๊กฮวยอร่อยๆเลยค่ะ จะทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวได้หมดค่ะ เมนูง่ายๆของเราวันนี้ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองทำทานดูนะคะ พี่ตุ๊กรับรองเลยค่ะเพื่อนๆว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เมนูง่ายๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวเพื่อนๆไปทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มาให้กำลังใจ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในเมนูหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ